ขั้นแรกนะเราก็ควรจะได้กราบบุญกันนะ ในวันสิริ Mahamongkol สิริ Mahamongkol ในที่นี้ก็คือ วันที่เราได้ลมหายใจมาอีกครั้งหนึ่ง ในยุคโควิดนะ นะวันไหนที่เราได้ลมหายใจคืนกลับมานะแล้วก็นั่งได้พูดได้รับประทานอาหารได้ แล้วก็หูได้ยินชัด แล้วก็ยังก้าวขาไปได้เนี่ยถือว่าเป็นวันสิริ Mahamongkolchai อันเป็นบุญสูงสุดในชีวิตของเราทุกๆครั้งไป ทุกๆวันไป นะลูกนะเพราะว่ายุคโควิดเนี่ย เพื่อนร่วมวัฏฏะ ได้ย้ายย้ายที่ไป ไปตาม อานุภาพของกรรมดำหรือกรรมขาว ที่จะอุ้มท่านไปนะ อย่างมากมายนะในชีวิตของเราตั้งแต่เกิดมาเราเพิ่งพบยุคของเรา แต่เรายังรอดมาได้เนี่ย เป็นขั้นๆหนึ่งวันนี้นี่ก็ ถือว่าเป็นวันสิริ Mahamongkolchai ของเราอีกวันหนึ่งนะลูกนะ เราพร้อมด้วย ที่อยู่น้ำดื่มน้ำใช้น้ำอาบ ข้าวน้ำอาหารเราพร้อมในวันนี้ เป็นวันๆไปนะนะในชาตินี้ก็ดี แต่สิ่งที่เรา ขาดก็คือ เราจะต้องรู้ว่าเราขาดอะไร ถ้าตราบใดที่เราเป็น คนธรรมดาอยู่ ท่านผู้รู้ท่านจะเรียกว่าเรายังขาด โลกุตระสมบัติ เรามีแต่โลกิยะสมบัติ ก็จะไม่โลกเราขาด ฐานะที่อมตะ ที่พึ่งอมตะ ขาดบ้านที่อมตะขาดเรือนที่อมตะขาดอาหารที่อมตะ ขาดแสงประทีปที่อมตะและขาด พรที่อมตะให้แด่ตน และครอบครัววงศ์ตระกูลของเราตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ขาดอย่างแน่นอนลูก นะ และณนาทีนี้นะนาทีแห่งธรรมะนาทีแห่งการจะได้ ประชุมธรรม นะฟังธรรมะโอวาทเล็กๆน้อยๆแต่ละครั้งเนี่ย จึงเป็นการเพิ่มพูนสิ่งที่เราขาดอย่างแท้จริง ขาดมาตั้งแต่ชาติแรกๆจนถึงชาตินี้อย่างแน่นอน นะ เพราะเราไม่ได้เอาตำแหน่งอรหันต์เข้าท้องคุณแม่ ไม่ได้เอาตำแหน่งโสดาบันหรืออริยมรรคเข้าท้องคุณแม่เรา แปลว่าเราขาดมาตั้งแต่ชาติแรก ฟ้า ท่านมีมานานแล้วแผ่นดินมีมานานแล้ว จนเรานับอายุท่านไม่ได้ เราขาด โลกุตระสมบัติอันยิ่งใหญ่อันไพบูลย์สูงสุดในพุทธจักรยาวนานมาปานนั้นทีเดียวลูก ขาดยาวนานมาก จนกระทั่งถึงขนาดนี้ ถ้าหากว่าลูกรักทั้งหลายที่นั่งอยู่ในเบื้องหน้าแม่นี้ อยู่ในป่าธุดงค์ ในอาณาเขตแผ่นดินธรรมตรงนี้ ดูฟ้าและดินดิแล้วว่าขาดมายาวนานแค่ไหนเพียงใด นับไม่ได้เลยลูก และไปดูคุณพ่อคุณแม่ของเรา พี่น้องเราปวงญาติเราหรือลูกสาวลูกชายเรา ที่เราอุ้มท้องเข้ามาก็ดีในตระกูลเรามีกี่คน ก็คงไม่ผิดกับเราก็ต้องขาดเช่นเดียวกันหากท่าน ยังไม่ได้ใฝ่ธรรม อย่างจริงใจนะนะ และนาทีที่ได้ฟังธรรมหรือว่าได้ประชุมธรรม ได้ใฝ่มาทางธรรมนี่จึงเป็นนาทีแห่งการเติม เติมสิ่งที่เราขาดจริงๆ และขาดมายาวนานเหลือเกินน่ะดูแผ่นดินดิ ทั้งหนาทั้งกว้าง และท่านอยู่เท่าไหร่แล้วแผ่นดินเนี่ยเราก็นับไม่ได้ นะเม็ดทรายทั้งหมดเนี่ยเราก็นับไม่ได้แต่พระสารีบุตรนับได้ นั่นแหละมากขนาดนั้นน่ะเราขาดมามากขนาดนั้น ขาดอะไรขาดฐานะ ขาดโลกุตระทรัพย์โลกุตระสมบัติอันสูงสุด ขั้นที่หนึ่งคืออริยมรรค ขั้นที่สอง อริยผล ถ้าเรียกโสดาผลน้องนะ จนกระทั่งถึงนิพพานผลเนี่ยเราขาดมา แปดตำแหน่ง นะ สี่คู่แปดบุคคล นะ และ ตราบใดที่เรายังขาดอยู่อย่างนี้ นะ พระพุทธศาสนาท่าน ประกาศแล้วว่า ยังไม่พ้นนรก แม้แต่ขุมเดียว มีหลายขุมขุมเดียวก็ไม่พ้น นะ จะพ้นสักครึ่งขุมก็ไม่ได้ โอ้โหฟังแล้วน่ากลัวมากนะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันเติมเต็ม นาทีนี้เป็นนาทีเติมเต็มสิ่งที่เราขาดจริงๆนะ ถ้าสมมติเราได้อริยมรรคแล้ว โสดามรรคแล้วอ้าวเราก็ยังขาดอีก ขาดอีกประมาณ เจ็ด เจ็ดมหาอริยทรัพย์เจ็ดมหาโลกุตระทรัพย์ เจ็ดตำแหน่ง เพราะว่าตำแหน่งของอริยทรัพย์หรือโลกุตระทรัพย์เนี่ยแปลว่าทรัพย์ที่อมตะ ยั่งยืนกว่าฟ้าดิน ไม่มีใครทำลายได้ ทั้งหมดเนี่ยไม่มีมาร ไม่มีมารตนใดที่จะมาทำลายอริยทรัพย์นี้ได้ ถ้าบุคคลนั้นหาไว้ได้แล้ว หาไว้ฝากไว้ที่ใจแล้ว ท่านจึงเรียกว่าโลกุตระสมบัติ นะ คำว่าโลกุตระเราไม่ใช่โลกิยะนะ โลกิยะเนี่ยทำลายได้ง่าย ไฟไหม้ก็หมด น้ำท่วมก็พังทลายแผ่นดินไหวก็หมดนะ โดยเฉพาะไฟไหม้เนี่ยหมดแป๊บเดียวนะเจ้าของเข้าไปไม่ได้เข้าไปช่วยก็ตาย ท่านเรียกว่าโลกิยทรัพย์ทั้งนั้นนะนะอันโลกุตระทรัพย์เนี่ยไม่มีบุคคลใดจะทำลายได้ ในแสนโกฏิจักรวาลในสามโลกนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ถ้าลูกเรียนรู้จริงๆแล้วก็จะมีความปลาบปลื้มปิติใจ ในนาทีที่ลูกได้หายใจอยู่ในทางธรรม เป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้ที่จะใฝ่ฟังธรรม ใฝ่เก็บคะแนนทางธรรมเพราะว่าลูกจะเติมในสิ่งที่ลูก ไม่เคยพบไม่เคยมีไม่เคยได้มาในทุกภพทุกชาติ ได้ตำแหน่งที่อมตะก็คืออริยมรรคก่อนขั้นแรกนะ เพื่อจะตีตื้นขึ้นไปถึงนิพพาน พอเห็นแผ่นฟ้าและแผ่นดินแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นธรรมดาเราก็เฉยๆไปแต่ถ้าเราเห็นแล้วบอกอู้ แผ่นฟ้าขนาดนี้แผ่นดินขนาดนี้ ลูกก็ยัง ยังไม่ได้ ติดยศโลกุตระสมบัติ ทางจิตใจของลูกเลยแม้แต่น้อยนิดอย่างเงี้ย เราก็จะได้ตื่นตัวตื่นใจขึ้นมา ไม่หลงตัวเองอีกตลอดชีวิตไม่หลงตัวเองอีกตลอดชาติไม่หลงตัวเองอีกตลอดกาล บางทีเรามีสมบัติเป็นโลกิยะของเราเต็มบ้านเต็มห้างร้านบริษัทหรือเต็ม เต็มชีวิตของเราแล้วเนี่ยเราก็จะไป หลงว่านี่เป็นที่พึ่งของเราตลอดกาล วาจาของเราหรือปากของเราอาจจะบอกไม่หลงไม่หลงแต่จิตของเราเนี่ยไปผูกพันยึดมั่นถือมั่น มาตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้แล้ว จนกระทั่งเราไม่รู้ว่า เราหลงหรือไม่หลง นะ เราหลุดพ้นจริงหรือไม่ จนกว่าเราจะได้เป็นอริยมรรค ถ้าเรียกว่าโสดามรรคนะเราจะรู้ว่าโอ้โหตัวหลงของเรานี่มันสาหัสสากัน มันสาหัสสาโหดจริงๆเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเราหลงอย่างนี้เป็นต้นนะลูกนะ
แม่เจ้าขา แล้วลูกจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังหลงตัวเองคะแม่
เวลาเช็คความหลงเนี่ย เวลาเช็คความหลงเนี่ยเช็คตรงไหนอะ เราไม่ต้องเช็คว่าเราไปหลงสมบัติไหมอันนี้เช็คยาก การจะเช็คง่ายที่สุดเช็คได้ตลอดเวลาก็คือตอนนี้ หูเราได้ยินตาเราเห็น หมู่คณะที่ร่วมบารมีธรรมด้วยกันเนี่ยเป็นสามัคคีธรรมด้วยกันเนี่ย แสดงกรรมอะไรออกมาเนี่ย ตามสกุลกรรมหรือว่าตามจริตนิสัยของแต่ละท่านเนี่ย ใจของเราเนี่ย พร้อมที่จะเจริญเมตตาธรรมไหมพร้อมที่จะ ขอขมาแผ่เมตตาในใจไหมพร้อมไหมที่จะรับรู้เรื่องจริตแต่ละคนสไตล์แต่ละคนสไตล์กรรมจริตกรรมแต่ละคนเนี่ย เราพร้อมหรือยัง ที่จะเรียนรู้ว่าสไตล์กรรมจริตกรรม กรรมคือการกระทำของแต่ละบุคคลที่ทำด้วยกายวาจาใจตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้ ติดเป็นนิสัยมา ถ้าเราพร้อมที่จะรับเขาได้ก็แสดงว่าเราพร้อมที่จะอโหสิกรรม ให้ได้ทุกลมหายใจ เนี่ยถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ ตีตื้นขึ้นเป็นอริยมรรคแล้ว เพราะใจเราจะผ่องใสแล้วทีนี้ใจเราผ่องใสผ่องใสไปเรื่อยๆ เราอยู่กับคนล้านคน ก็จะผ่องใสล้านครั้ง เจอผัสสะล้านครั้งก็จะผ่องใสได้ล้านครั้งเจอผัสสะสิบครั้งก็จะผ่องใสได้สิบครั้ง เจอผัสสะสามครั้งก็จะผ่องใสได้สามครั้ง เจอผัสสะห้าร้อยครั้งก็จะผ่องใสได้ห้าร้อยครั้งเพราะว่าความผ่องใสในที่นี้คือ ไม่ใช่เรื่องที่ เข้าใจยาก ตอนแรกไม่ผ่องใสเพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้กับฉันทำไมถึงทำอย่างนี้กับฉันทำไมถึงมาแสดงอาการอย่างนี้ทำไมถึงพูดออกมาอย่างนี้ทำไมถึงเป็นนิสัยอย่างนี้นะ ไม่เลิกสักทีอะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้ไม่ผ่องใสละ ไม่ผ่องใสอันนี้เป็นอกุศลท่านเรียกว่าเป็นอกุศลลูกนะ ทำไมต้องมาทำไมทำไมต้องมาลังเลสงสัยกับเรื่อง ธรรมชาติของกรรมแต่ละคนเนี่ย หมดสิ้นได้แล้วเพราะว่า เหมือนเราเรียนนะ เราจะเอ็นทานเข้านิพพานแล้วเนี่ยเรื่องนี้ไม่ต้องถามละ เป็นว่ารู้ในใจ แล้วมาดูใจของเราว่าเราผุดผ่องหรือยังถ้าผุดผ่องก็รู้ทันแล้วว่าโอ้ สไตล์สไตล์กรรมจริตกรรม จริตนิสัยที่ติดตัวมานั่นนะ เป็นลักษณะอย่างนี้เอง แล้วก็ สอบผ่านแล้วทีนี้สอบผ่านเอ็นทานเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ไม่ต้องมานั่งทำไมทำไมทำไมอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งนอนคิดทำไมทำไม ต้องทำกับเราอย่างนี้ นะ สไตล์กรรมนี้ไม่ใช่ฝ่ายท่านคนเดียวไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นสไตล์กรรมของเราด้วยจริตกรรมของเราด้วยตัวเราที่เราสร้างมาด้วย นะเราถึงได้เห็นด้วยตาของเราแล้วก็ได้ฟังด้วยหูของเรา แต่เราก็จะไม่ติดเรื่อง กรรมอดีต หรือกรรมปัจจุบันอนาคต มีหน้าที่ที่จะรู้ทันแล้วก็ ทำให้ใจผุดผ่องพอรู้ทันก็ใจก็ผุดผ่อง พอรู้ทัน มากเท่าไหร่ก็ผุดผ่องมากเท่านั้นรู้ทันมากเท่าไหร่ก็ผุดผ่องมากเท่านั้น รู้ทันเรื่องราวทั้งหมดที่เรา ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยมีชีวิตประจำวันที่เรานั่งยืนเดิน หรือนอนหรือว่า ประชุม หรือว่า ทำกิจกรรมร่วมกันกับคณะตั้งแต่สองท่านขึ้นไปสองคนขึ้นไป แล้วนะนี่เป็นทางลัดที่สุดในเรื่องของใจในเรื่องของจิต ว่าจะบรรลุธรรมได้ตอนไหน ตอนเดินจงกรมก็เก็บบารมีตอนสวดมนต์ก็เก็บบารมี ตอนนั่งสมาธิก็เก็บบารมีตอนสร้างบารมีสิบทัศก็เก็บบารมีเก็บเอาฝากไว้ที่จิต แล้วก็จะบวกกันกับขณะหูได้ยินตาเห็นทุกครั้งกว่าที่เราจะหลับแต่ละวัน เราจะต้องพบเรื่องราวเหตุการณ์อีกมากมายมหาศาล บางวันก็มากบางวันก็น้อยบางวันก็ไม่ได้พบแล้วแต่เราจะวิเวกขนาดไหนอย่างไร ตรงนี้เป็นนาทีแห่งการ ทางธรรมะท่านเรียกเป็นนาทีแห่งการตรัสรู้ธรรม บรรลุธรรม สำเร็จธรรมะ นะ โดยฐานแรกๆตั้งแต่ชาติแรกถึงชาตินี้เราเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยเอาไว้นะ เอานะเพราะฉะนั้นแม่ไม่อยากให้ลูกมองข้าม ในชีวิตประจำวันที่ลูกจะต้องพบตลอดชีวิต จนกว่าลูกจะหมดลมหายใจ ลูกต้องพบแน่ถ้าลูกกลับไปอยู่บ้านก็ต้องพบที่บ้านกลับไปอยู่ที่บริษัทลูกก็ต้องพบคนในบริษัท กลับไปอยู่ที่ไหนลูกก็ต้องพบอ่ะ หนีไม่พ้น ไปอยู่โรงพยาบาลก็ต้องไปพบในโรงพยาบาลผัสสะหูตา ที่จะต้องพบต้องเห็น นะ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ได้ยินละเสียง นะ อยู่ที่ไหนก็ต้องพบกันที่นั่นนะลูกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากลูกสามารถที่จะ เพิ่มสติ ให้มีพลังที่จะต้อง จับแก่นนี้ให้ได้จับยอดแห่งเส้นทางนี้ให้ได้ ลูกก็สามารถที่จะเดินทางลัดได้ บางทีเราบำเพ็ญมาสิบพรรษายี่สิบพรรษาสามสิบพรรษาหรือสี่สิบพรรษาก็ตามแต่ถ้าเราเดินไปทางโค้งมากเกินไปเนี่ย นะเราก็จะไม่ถึงแก่น ทำอย่างไรจิตของเราจะผุดผ่องได้ ในขณะที่เรื่องราวไม่น่าจะผุดผ่อง ไม่น่าจะผุดผ่องเรื่องราวคิดเครียดเรื่องราวที่มัน น่าหวาดผวาน่าตื่นเต้นน่าสยองขวัญและเรื่องราวที่ไม่ดีนะที่ฟังแล้ว ไม่ใช่คำชมกับเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราประทับใจ นะนะนะตรงนั้นนะ แล้วเราเป็นอกุศล ถ้าเราเป็นอกุศลนะเรา ทำไมทำไมทำไมอย่างเงี้ยนั่นเป็นอกุศลทำไมห้าร้อยครั้งก็เป็นอกุศลห้าร้อยครั้ง ทำไมทำไมอยู่อย่างเงี้ย ทั้งวันก็เป็นอกุศลทั้งวัน และถ้าเราสิ้นลมหายใจไปขณะนี้ เท่ากับเรารวยอกุศลเรารวยเราเป็นเศรษฐีอกุศลเราเป็นเศรษฐีบาป แต่ถ้าเราจับประเด็นตรงนี้ได้นะ เราก็จะรู้ว่า เราต้องเป็นเศรษฐี แห่งความผุดผ่อง สัมมาทิฏฐิขั้นละเอียดและขั้นสูงสุดในพุทธจักร นะได้พบเส้นทางพระนิพพานจริงๆลูกได้พบเส้นทางพระนิพพานจริงๆแล้วทางจิตใจของลูก และลูกได้พบทางลัดจริงๆแล้วทางจิตวิญญาณของลูก และลูกได้พบทางสายเอกแล้วทางใจของลูกเองนะ เอาใจของลูกไปพบเองใจของลูกปฏิบัติเอง ทางสายเอกทางนิพพานหรือว่าทางสายกลางตรงนี้เป็นมรดกของพุทธวงศ์ นะ มรดกอมตะมรดก พุทธจักร พุทธวงศ์ และเป็นมรดกของอรหันตวงศ์ นิพพานวงศ์ท่านวงศ์ตระกูลแห่งนิพพาน นะ แต่ลูกไปพบแล้ว ท่านสูงมากท่านสูงมากแต่เราไปพบลูกไปพบแล้วเนี่ย แล้วลูกจะไม่ปล่อยแล้วทีเนี้ยเราจะไม่ปล่อย เราจะพยายามนี่หน้าที่ของเราเท่านั้นและเท่านั้นจนกว่าเราจะสิ้นลมหายใจ ถ้าลูกจับแก่นและจับยอดของพุทธจักรได้ในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา นะ ลูกจะไม่มีคำว่าอาภัพ ไม่มีคำว่าอับปาง ตลอดชีวิตเพราะลูกได้ พบเส้นทางยอด ใช้คำว่ายอด เหมือนต้นไม้ต้องมียอดใช่ไหมเนี่ยยอดละ เป็นยอดของทางสายเอกจริงๆแต่ถ้าหากลูกไม่สนใจลูกจะปล่อยให้ขุ่นอย่างเงี้ย ทำไมทำไมขุ่นอย่างเงี้ยตลอดเจ็ดวันเนี่ย เจ็ดเดือน และตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยลูกคิดดูสิว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกนะ สุขกี่ครั้งวันหนึ่งอะสงบกี่ครั้งเป็นผุดผ่องกี่ครั้ง อกุศลเก้าสิบเก้าครั้งผุดผ่องหนึ่งครั้ง อกุศล หนึ่งครั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผุดผ่อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม เข้าใจไหม แต่ว่าถ้าอกุศลเก้าสิบเก้าครั้งผุดผ่องแค่หนึ่งครั้ง ไม่โอเคเลยนะเราพูดภาษาใจของเรานะไม่โอเคเพราะอันตรายมาก เข้าใจไหม ทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ฮะ ทำไมเราต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ เราเป็นอะไรมาเกิดแล้วเราตายแล้วจะไปไหนเนี่ย นะลูกนะเพราะฉะนั้นเราต้องถ่อมตนที่สุดนะลูก นะ เข้าใจไหมลูก เอาละ พอเห็นหน้าลูกแล้วอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าปรารถนาจะให้ลูกเดินทางลัดบ้างเพราะอายุมากแล้วพรรษาก็มากกันแล้ว และ ทางลัดเส้นนี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งพูดวันนี้ก็พูดมาตลอดอะแต่ว่าซ้ำเรื่องเดิมนะนะซ้ำเรื่องเดิม ถ้าตราบใดยังเห็นตาลูกขุ่นๆและเห็นวาจาลูกขุ่นๆเห็นลักษณะอาการ ยกไหล่ขุ่นๆท่าทางจะเป็นนักเลงออกมาเนี่ย ก็แสดงว่า ตราบนั้นก็ จะต้องมีการ ได้ฟังธรรมะเรื่อง อกุศลมลทินโทษ จะต้องได้ฟังธรรมะเรื่องนี้ จะพูดเรื่องอื่นไปก็ไม่ใช่ประเด็นนะ เหมือนนักเรียนที่สอบตกอะ ต้องซ่อมเรื่องเดิมนะ แต่ถ้าสอบตกมากก็ต้องซ่อมกันทั้งวันทั้งคืนอันเนี้ยแสดงว่าไม่ตกมากเท่าไหร่นะ